สวัสดีครับผมพบกับมุมมองรถมือสองโดยนายโตโต้อีกแล้วนะครับ กับช่วงซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าวันนี้ตื่นเต้นครับผมได้เจอกับชายหล่อหญิงสวยท่านหนึ่งนะครับแล้วก็เออคู่หนึ่งครับผม
อืม
นะครับผมวันนี้ตื่นเต้นไปหมดคุยโลกไปหมดแล้วครับผมเดี๋ยวตามผมมาได้เลยครับว่าทำไม สุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีท่านนี้ถึงเลือกซื้อที่โตโต้คาร์ครับเชิญเลยครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสัมภาษณ์คุณอะไรอยู่ครับเนี่ย
อู้ครับ
คุณอู้นะครับ
ครับผม
คุณโบนะครับคุณอู้และคุณโบนะครับผมคุณอู้กับคุณโบนี่คือ มารู้จักโตโต้คาร์จากสื่อไหนล่ะครับ
บอกคือว่าไม่ไม่ได้มาตามสื่อเลยพี่มาตามขับรถผ่านผ่านมาแล้วก็แวะเข้ามาดูเฉย
ก็คือมาจากหน้าร้านเลยก็คือขับรถผ่านร้านเฉยๆเลยแล้วก็ลงมาดูรถเลย
พอดี ใช่ใช่มาจากหน้าร้านเลย ใช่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 ครับอันนี้จริง
แล้วลงมาดูรถนี่คือดูหลายครั้งไหมกว่าจะซื้อ
ๆดูครั้งเดียวเลยพี่ดู
ดูครั้งเดียวซื้อเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครั้งเดียวเลยอะ
ครั้งเดียวซื้อเลย
ถ้าเรื่องเรื่องคือว่า ผมชอบใจที่การบริการของพี่เขา
อืม
ที่นี่มากเลยพนี่มากดีมากครับผมบอกตรงเอา
วันนี้ทางของทางคุณอุนะครับแล้วก็คุณโบนะครับผมไม่ทราบว่าที่ลงมาครั้งเดียวแล้วซื้อเลยซื้อเป็นรถ
แล้วผ่านครับ
เอาผ่านนะครับเอาผ่านตัวปีอะไรครับผม
ครับผม สองพันสิบแปดครับ
ปีสองพันสิบแปดอ๋อครับผม
ครับผม
ทำไมถึงเลือกซื้อที่โตโต้คาร์ล่ะครับ
ชอบการบริการบริการประทับใจดีแล้วก็รถคุณภาพดีนะครับหรือว่ารถรถสวยรถดีมากเลยครับ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากนะครับเป็นไปได้ไหมครับว่าในอนาคตเนี่ยครับผม
ครับผม
ทางของคุณอุนะครับแล้วก็คุณโบนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาซื้อโตโต้คาร์อีกไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับพี่มีนะฮะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับก็คือคุณอุคุณโบเราจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคือ
ครับผมครับ
สินค้ายังดีอยู่เซลล์ยังบริการดีอยู่ก็แล้วก็ถ้าเกิดยังมีความต้องการที่จะซื้อรถมือสองอยู่ก็ น่าจะกลับมาใช้บริการที่โตโต้คาร์ผมเข้าใจถูกนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ส่วนในเรื่องของการรู้จักร้านเราก็ผ่านหน้าร้านมาก็เข้าลงมาดูแล้วซื้อเลย
ใช่ครับ ใช่
และสาเหตุที่ซื้อกับทางโตโต้คาร์ก็คือ พอใจในพนักงานขายพอใจในบริการ
ใช่ครับใช่
พอใจในสินค้า
ถูกต้องเลยครับครับผม
นะครับผม ถ้าอย่างนั้นผมอาจจะขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณลูกค้าของผมนี่ทั้งคุณอุสุดสวยแล้วก็คุณโบขอ <laughs> โทษครับคุณอุสุดสวยสุดหล่อผมเบอร์หมดวันนี้วันนี้ผมเบอร์ที่สุดเลยครับผม วันนี้คุณอุสุดหล่อกับคุณโบสุดสวยนะครับผมมีความปรารถนาที่จะรีบออกไปรับรถขับออกไปอย่างเดียวแล้วครับผมถ้าอย่างนั้นก็เลยมาขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายเลยเลยเลยแล้วกันนะครับผม เป็นวันที่นี่ตั้งแต่ผมสัมภาษณ์มาเนี่ย นี่เป็นคลิปที่ว่าผมแบบตะกุตะกะแล้วก็ตื่นเต้นมากที่สุดแล้วนะครับต้องขอประทานโทษไว้ณที่นี้เลยนะครับผม
อ๋อ ครับไม่เป็นไรครับ
ก็ถ้างั้น จะขอตรวจ การทำงานของพนักงานขาย คือเซลล์ชื่อคุณอะไรครับ
คุณยุครับ
เซลล์คุณยูนะครับผมว่าเซลล์ยูนะครับเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของ
ครับผม
คุณคุณอุสุดหล่อและคุณโบสุดสวยได้หรือไม่นะครับถ้าในกรณีที่ผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะนับหนึ่ง สอง สามแล้วในกรณีที่ผ่านจะรบกวนยกนิ้วไลค์ให้หน่อย แล้ว
อืม
เซลยูจะได้สิทธิ์ถ่ายรูปกับคุณอุและคุณโบด้วยครับ
อืม
กรณีที่ไม่ผ่าน ก็ ยืนเฉยๆเลยครับไม่ต้องยกนิ้วไลค์เลยครับแล้วเซลยูก็จะไม่ได้สิทธิ์ถ่ายรูปกับคุณลูกค้าด้วยครับและบริษัทจะนำข้อมูลไปปรับปรุงการบริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
อืม
ก็งั้นเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับว่า เซลยูนะครับจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ ผ่านในสายตาของคุณอุและคุณโบหรือไม่ครับหนึ่งครับผม สองครับ และสามครับผม โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับผมในฐานะตัวแทนบริษัทแล้วก็เซลยูนะครับขออวยพรให้คุณผู้ชายและคุณผู้หญิงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับผมในส่วนของรถยนต์และบริการมีอะไรก็โทรหาเราได้ตลอดเวลาครับพร้อมดูแลช่วยเหลือ
อืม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  ขอบคุณครับ อืม
support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะครับผม
ครับผมครับ